คุณกำลังชมรายการ
อาริกาโต
ARIGATOU Go I Must และตอนนี้เรามีกิจกรรมแจกของฝากกันด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ มาร่วมสนุกกันได้ที่แฟนเพจ ARIGATOU Go I Must ค่ะ
มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะ
บ๊ายบาย
สนับสนุนโดยโอเล่ซูเปอร์บวย เปรี้ยวแรงท้าให้ลอง ตื่นเลย มีขายแล้วที่เซเว่น เที่ยวญี่ปุ่นกับคนรู้จริง J-Plan Holiday แปรงสีฟันซิสเทม a ซูเปอร์ธินบางพิเศษยิ่งซอกซอนสะอาดลึก
ไม่ไหวแล้ว ร้อน
โอ้ย
ร้อนมาก
แต่งตัวมาผิดฤดูไปหน่อย แต่ตอนนี้ดีแล้วสบายแล้ว ไป เดินต่อได้สบาย
Water Park
แปลว่าอะไรอะคะ
Water แปลว่าน้ำ
สวนน้ำ
Park Park แปลว่าสวน
อืมสวนน้ำ
ไอ้ยะ
เฮ้ยมีน้ำให้เล่น
มีความสดชื่น ทำอะไร
อ๋อเป็นทางกั้นน้ำ
กั้นไว้ทำไมอ่ะ
อันนี้คือปิด
ถ้ายิงเข้าไปแล้วไอ้นั้นมันจะหมุน
เฮ้ย
อ้า หมุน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 เร็วหมุนเร็วหมุนเร็วหมุนเร็ว
นี่ไงน้ำมันก็จะมานี่ไง โอ้ย
แข็งแรงอ่ะ
อุ้ยมีลำธารด้วย
ว้าว
อุ้ยน้ำตกพี่นัท
ว้าวอยากได้ข้าวเหนียวเลยอ่ะ
เอาลาบได้ไหม
เฮ้ยอโรมาใส่เป็นข้อมืออโรมา
อ๋อเหรอไม่ได้กิน
ใส่ใส่ข้อมือแล้วก็แบบว่าเวลาปั่นจักรยานแล้วเราเหนื่อยฮะ
อ่ะ
แล้วแบบ
ชื่นใจอะไรอย่างงี้
ก็ปั่นต่อได้ที่ล้างมือ hand soap
อืม
อันเล็กด้วยอ่ะ
หอมอ่ะ
อันนี้ไหมนั้นเอานี้
พรีเมียม เดี๋ยวก็หน้าก็จะมาเอง
จากสวนดอกไม้ฮานาโนะมิยาโกะโคเองนะคะ เราปั่นจักรยานกลับไปริมทะเลสาบยามานากะกันค่ะ ปั่นจักรยานไปเรื่อยๆค่ะเลียบชายหาดนะคะ ระยะทางประมาณ ห้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ไปยังร้านอาหารฟูจิยาม่าคิทเช่นกันค่ะ
เฮ้ย
มารีบถ่ายรูปกันเถอะ
เฮ้ยเอาตรงไหนดี
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้เลยเหรอเย้
เฮ้ย
บายบาย ดูสิ
เชอรี่ไม่เคยผิดหวัง
คาโบ แน่นอนอยู่แล้วเดี๋ยวก่อน
เลือกอะไร
เป็นไงดีป่ะ
ดี
มา
ดีงามมาก ดีงามมาก
ที่สุด
อิตาเลียน
เดี๋ยวเรากินให้อิ่มแล้วไปไหนต่อ
ว่าจะไปแวะที่ Tourist Information ก่อนที่เราผ่านมาเมื่อกี้
อ๋อ
เขาไปถาม
เออเมื่อกี้เราผ่านมาแล้วเนาะ
เขาไปถามเขาว่ามีอะไรบ้างแถวนี้
เผื่อเขาจะมีอะไรแนะนำ
เราอยากไปประมาณไหนอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย ลง
มันเป็นรถเหรอ
ลงน้ำ
รถเดินในน้ำ
คาบะ คาบะคือฮิปโป
ฮิปโปครึ่งบกครึ่งน้ำ
ครึ่งบกครึ่งน้ำ
อ่ะแล้วคือไปลงน้ำอย่างนี้เหรอ
อุ๊ย
ลงได้เหรอ
อันนี้น่าสนใจ
ไป ไปไป
อันนี้น่าสนใจ
ไปอันนี้
แสดงว่ามันอยู่ไม่ไกลจากแถวนี้ เพราะเมื่อกี้มันขับสวนเรามา
ไปงั้นไปเลยอันนี้
สถานีคาบาบัสก็อยู่ห่างกับฟูจิยามะคิทเช่นแค่ สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ
สองพัน
ฮะสองพันสอง
สองพันผู้ใหญ่สองร้อยเมื่อกี้ที่เราดูมาไง
ใช่
こんにちはにまいでสไตล์です
งาน
เฮ้ยอันนี้เขาให้อะไรมาเนี่ย
เออเขาให้อะไรอ่ะ มีภาษาไทยด้วยนะ อ๋อหรือว่านี่เปล่า
ต้องเป็นที่ใส่
แบบคำอธิบายเป็นภาษาไทยอ่ะเลือกได้เนี่ย
แน่นอน แน่นอนแน่นอน
ตั้งหลายภาษาสี่ภาษา แล้วว่ามันน่าจะมีคู่มือให้บอกนะ
皆さん、こんにちは。
こんにちは。
もっと大きな声が出るかな。皆さんで大きな拍手をお願いします。そしてお友達にも手を振ろう。バイバ
เฮ้ยจะขึ้นบกแล้ว บายบาย
ーイ。
บายบายบาย
เที่ยวกันมาทั้งวันแล้วนะคะ ถึงเวลากลับที่พักกันแล้วค่ะ เราใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อปั่นจักรยานกลับที่พักค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เดินไปทานราเมงกันค่ะ ซึ่งร้านเนี่ยนะคะอยู่ข้างๆที่พักเราเลย ชื่อร้านว่าโกกุเมงค่ะ
ถึงแล้วค่ะ มา ลุยหิว มาก